สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไนน์เอ็นเตอร์เทนนะคะ วันนี้อยู่กับฝนค่ะ
บอสซี่ค่ะ
นี่ ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ เมื่อคืนเนี่ยบอสซี่ออกกองถึงดึกถึงดื่นเลยนะคะ
ค่ะ ถึงดึกถึงดื่นเพื่อจะมาเอาข่าวเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังผู้ชมได้ฟัง่กัน
อ๋อ ใช ถูกต้องแล้วก็ข่าวแรกวันนี้บอกเลยค่ะว่าไวกว่าปีศาจก็คือพี่พชร์
ค่ะ
อานนท์
ถูกต้องบรรยากาศเนี่ยครึกครื้นคึกคักมากเมื่อคืนนี้พี่ฝน
ค่ะเป็นไงบ้างลูกบอส
เขามีการเปิดกองไงพี่ฝนเปิดกองภาพยนตร์หอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์เน่
คือ นี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะลงจอฉายกันนะ 14 มีนาคมนี้แล้วนะคะ
ใช่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น #สุขุมวิท 11 เนี่ย
ค่ะ
วันที่ 4 มีนาคมก็จริง
อืม
วันที่ 5 พี่พชร์มาสัมภาษณ์ในรายการเรา
ถูกต้อง
เมื่อวานนี้วันที่ 6
ใช่
เปิดกองถ่ายทำเลย
เปิดกองถ่ายทำได้เลยแล้วก็ไม่น่าเชื่อด้วยนะคะว่ามีการเซตฉากต่างๆรวมถึงนักแสดงเอ่ยอะไรเอ่ยคือเหมือนในเหตุการณ์จริงมากๆพี่ฝน
คือต้องบอกคุณผู้ชมค่ะฝนไถ story แล้วก็ไปเจอ story ของลูกบอสนะแล้วลูกบอสเนี่ยก็คือไปถ่ายทำนะคะไปทำข่าวที่กองถ่ายนี้มาด้วยนะแล้วก็ต้องถามเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยเหตุการณ์จริงที่จริงหรือเปล่าหรือว่าฉากเซตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะว่าการเชียร์อะไรเอ่ยบนรถตำรวจอะไรแบบนี้คือเหมือนจริงมากๆเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเขาเริ่มตอนประมาณ1
ทำถึง มาก
ทุ่มพี่ฝน
ค่ะ
คือเขามีการนัดรวมพลไง พี่กระเทยทั้งหลายเนี่ยมารวมตัวกันนะคะคือ
ค่ะ โอ้โบใหญ่โบใหญ่
อันนี้คือ
อันนี้ลูกบอสปะคะ
ไม่ใช่นะคะพี่ฝนคะ
<laughs>
คือเป็นพี่กระเทยที่แต่งตัวจัดเต็มแฟชั่นนี่คือไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆแต่ละค่นคืออย่างที่บอกว่าพี่พชร์ไม่ได้จ้างเรื่องของแฟชั่นนะคะไม่ได้บอกมานะคะว่าแฟชั่นต้องจัดเต็มแค่ไหนแต่ว่าพี่กระเทยทุกคนที่มาร่วมในเหตุการณ์เนี่ยคือ
นี ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียกได้ว่าอยากจะจารึกประวัติศาสตร์อยากให้หนั่งหอแต๋วแตกเนี่ยคือที่สุดแล้วก็ทำถึงจริงๆ
ใช ทำถึงมากค่ะคุณน้านี่
อย่างที่บอกไปเหตุการณ์เริ่มประมาณ1 ทุ่มเขาถ่ายทำกันใช่ไหมคะพี่กระเทยเนี่ยก็คือจากที่เขาดิวกันไว้คือ50คน
ค่ะ
แต่มาจริงๆเนี่ยคือ2เกือบ300ชีวิตค่ะพี่ฝนค่ะ
โอ้โห คือร่วมใจกันมาจริงๆคุณผู้ชมดูภาพสิคะแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างคือคุณแม่เนี่ยจัดเต็มมาเลย
ถูกต้อง ใช่บางคนเนี่ยก็คืออยู่ในเหตุการณ์จริงด้วยนะสุขุมวิท11ในคืนนั้นเนี่ยคือก็มีพี่บางคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงก็มาร่วมด้วยหรือบางคนเนี่ยที่ว่าดูทางหน้าจอแล้วรู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มาด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
บอสซี่ไปแอบสืบมาค่ะพี่ฝนว่าไกลสุดที่มาเนี่ยคือมาจากอัมพวา
ค่ะยังไงคะ มาจากไหน โอ้ นั่งรถมาเลยเพื่อหนังของพี่พชร์
ถูกต้องแล้วกว่าจะได้ถ่ายทำเนี่ยคือประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มแล้วก็ยาวจนไปแบบเที่ยงคืนอะไรแบบนี้เลยนะคือก็ยอมอยู่
แล้วลูกบอยได้เข้าฉากกับเขาบ้างไหม
อยากจะไปเข้าฉากเหมือนกันแต่ว่าเราก็แบบมีความซอกแซกแล้วก็พี่เธอเนี่ยเยอะเหมือนกัน สู้เสียงพี่เขาไม่ไหวจริง
เราเก็บเบื้องหลังมาฝากใช่ไหมเดี๋ยว
ถูกต้องเฮฮาหน้ากองเรามี
ได้ดูแน่นอนกับลูกบอสนะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่าหนังของพี่พชร์จะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยเจ๊แต๋วแล้วก็
ค่ะ ถูกต้อง
แพนเค้กอ่ะ
แพนเค้กมาแน่นอนค่ะสองคนก็คือจัดเต็มเลยแบบนี้เลยนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
มาแม่มาแม่ ค่ะ นี่เจ๊แต๋วเจ๊แต๋
คือ พี่จตุรงค์จัดเต็มให้เลยใส่วิกแบบนี้พี่
ว ค่ะ แพนเค้กพี่โกติ
โกติ นี่ คือมีความเหมือนจริงๆและสองคนก็บอกว่าพลาดไม่ได้จริงๆ
ใช
คือเหตุการณ์เป็นแบบ
่
หลายๆคนรู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องพูดถึงอะเนาะสุขุมวิท11พี่โกติเองก็อาจบอกว่ามีโอกาสได้ติดตามเหมือนกัน
คือ ค่ะ
และคิดว่าพลาดไม่ได้ที่จะมาร่วมอยู่ในฉากนี้
ใช่แล้วแล้วเขาก็บอกนะพี่พชร์เองเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะคะเพียงแค่ว่าอยากจะบันทึกเอาไว้เหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เห็นความสามัคคีของพี่กระเทยคนไทยด้วยกันช่วยเหลือกันแบบนี้อยากจะบันทึกจุดนั้นเอาไว้ในหนังของพี่พชร์นะคะ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้อง ใช่ เรื่องหอแต๋วแตกเนี่ยเขามีความแบบว่าสร้างมาแล้วประมาณ17
นี่
ปีพี่ฝน
ค่ะ
พี่โกเอแล้วก็พี่จตุรงค์เนี่ยเขาก็พูดด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจนะที่เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเพราะว่าพี่โกเองเนี่ยเขามีโอกาสไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมา คนญี่ปุ่นเนี่ยคือจำพี่โกได้นะเรียกเลยแพนเค้กแพนเค้กอะไรแบบนี้เลยนะคือพี่โกเองอ่ะคือเขาไม่ได้แต่งตัวแบบว่าแต่งหญิงแบบนี้ไปนะ
แพนเค้ก ไม่ได้จัดเต็มนะ
แต่ว่าคนก็ยังจำเขาได้
ดีจังเลย
พิสูจน์ได้เห็นเลยครับว่าหอแต๋วแตกเนี่ยคือเรียกว่า worldwide จริง
ใช่แฟนๆอยู่ทั่วโลกจริงๆซึ่งพี่พชร์เองนะคะอย่างที่เราได้บอกนะว่าหนังของพี่พชร์เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่ด้นสดนี้แล้วก็เวลาที่อยู่ในกองถ่ายเนี่ยนะคะพี่พชร์เขาก็จะมีความแบบว่าไม่มี
ๆค่ะ ค่ะ
storyboard เหมือนหนังเรื่องอื่นนะ
ถูกต้อง
นิมิตอะไรได้อะใส่เข้าไปใส่เข้าไปเป็นสีสัน
และที่สำคัญคืออย่างที่บอกไปว่าพี่พชร์เองเนี่ยคือยังไงก็ต้องมีพี่จตุรงค์พี่โก๊ะตี๋มาร่วมในหนังใช่ไหมคะจริงๆเวลาเขาถ่ายทำเนี่ยคือผู้ชมรู้ไหมคะว่าเขามีเรื่องของการงอนกันด้วยนะ
ค่ะ อือหือ อ๋อ
พวกอยู่3คนเนี่ยเขาถ่ายกันมาแบบว่า9ภาค10ภาคแล้วเนี่ย
เขาร่วมงานกันตั้งแต่17ปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ บางภาคเนี่ยคุณผู้ชมดูหรือเปล่าว่าตัวละครบางตัวละครเนี่ยจริงๆแล้วจุดจบไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามันมีการงอนเกิดขึ้นในกอง
อ่ะ
ทำให้ผู้กำกับพี่พชร์เนี่ยมีการระเบิดตัวละคร อย่างเช่นภาคก่อนหน้านี้คือพี่โก๊ะตี๋เนี่ยเขามีการงอนกับพี่พชร์
อ่าฮะ ค่ะ
พี่พชร์ก็เลยตัดเต็มด้วยการเพิ่มฉากให้คือพี่โก๊ะตี๋เนี่ยขี่ยูนิคอร์น
ค่ะ
ขึ้นฟ้าแล้วหายไปเลยค่ะ
หายว้าไปเลย
หายไปเลยทำลายตัวละครไปเลยนี่คือเทคนิคของคุณพชร์
<laughs>
อานนท์
ทำให้ตัวละครนั้นหายไปได้เลย
ถูกต้องตื่นดีเจนุ้ยก่อนหน้านี้ก็คือมาเล่นกับพี่พชร์
ค่ะ
ดีเจนุ้ยไม่ว่างพี่พชร์ก็เลยให้ดีเจนุ้ยใส่หมวกกันน็อกเข้าไปในรถปิดประตูปึ้งระเบิดเสียชีวิตไปเลย
ตุ้มไปเลย
หายไปเลยทำลายตัวละคร
<laughs> ทำลายตัวละครก็จะเป็นสไตล์ของหนังของพี่พชร์เขา
แต่สุดท้ายแล้วเวลาอยากจะได้ตัวละครนั้นกลับขึ้นมา
ก็จะมีเหตุผลที่แบบอยู่ดีก็มาได้เลย
ก็จะมีเหตุผล โดยการบอกว่าเขาจับไปผิดตัว อะไรแบบนี้เทคนิคของเขา
น่ารักเนาะ
หลายคนก็อยากรู้เหมือนกันนะเวลาที่มาถ่ายทำแบบหอแต๋วแตกอะไรแบบเนี้ยค่าตั๋วเขาได้กี่บาท
ค่ะ
ถูกไหม
โอ้ แล้วแบบอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยเขาทำงานกันมาเป็น17ปีแล้วอยู่ด้วยกันมากับหนังเรื่องนี้มันต้องมีความผูกพันนะลูกบอส
ใช่ ต้องมีความผูกพันแล้วแบบเรื่องค่าตัวเนี่ยมันต้องมีการปรับขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่ชื่อเสียงของเจ๊แต๋วเองของอาแพนเค้กเองเนี่ยก็คือแบบว่าหลายคนคือรู้จักกันหมดแล้วไง
เอางี้เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยดีกว่านะคะว่ายังไงทำงานกันมาตั้ง17ปีแล้วมีอะไรจะบอกกับพี่พชร์อีกบ้างไหมคะ
ขำมาก
ข่าวล่ามาไว
ยังไงเหรอ
กระเทยฟิลิปปินส์1,000 กว่าคนกำลังซื้อวีซ่ามา ที่เมืองไทย น่าจะถึงประมาณอาทิตย์หน้า
อ๋อ
จะมาลุยพวกมึงอ่ะวันนี้เจ๊มีบทบาทเป็นห้ามอย่างเดียวเท่านั้น เจ๊จะบอกว่าห้ามใช้ความรุนแรง
แต่ที่หนักใจ
ห้ามใช้ความรุนแรง
แต่ที่หนักใจคืออีนี่ ตัวเป็นตัวน็อตมีไง เป็นตัวน็อตมีไงคือตัวรับไง
ไม่พูดถึงเรื่องอื่นเลย ไปแล้วโพส
พูดไหม
กูได้ตังค์เพิ่มไหมวะตอนนี้เอามา500,000
ให้เงินเป็นเรื่องหน้า
เพิ่งได้500,000นี่ไม่ใช่เต็มตัวไม่ใช่
เดี๋ยว
ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว
ฮะ
เล่นเหมือนกันคิดเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันได้ 80,000
500,000นี่ไม่ใช่เต็มเรื่องนะครึ่งเรื่องด้วยนะ เห็นมันภาคสุดท้ายมา 3-4 ภาคแล้วจำได้ป่ะภาคที่มี
ประหลัดขิก
ประหลัดขีกอะ ภาคที่มี ยูนิคอร์น
ภาคนั้นคือ
มันประกาศเลยภาคสุดท้ายไม่ทำแล้วพอมีคนเอาตังมากองให้มามันก็ทำต่อ
ไม่ภาคนั้นคืองอนกับหนู
มันงอนกับมึงภาคนั้นเหรอมันงอนกับกูทุกภาค เพราะขับรถหนีกองถ่าย
นี่คือขับรถกลับบ้านโดยที่แบบว่า
ไม่บอก
พี่ลงเข้าถ่ายถักอะไปไหนกลับบ้านแล้ว
ไปเรียกพี่ลงเข้าฉากกูขับเลยไปประมาณ10 กิโลแล้ว
เชื่อไหมว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกเนี่ยทำให้หนูมีชื่อเสียงที่ญี่ปุ่นเด็กแบบประมาณแบบ14 15ติมาแต้แล้วก็ ให้แป้งแก้กา อะ
อ่ะแพนเค้ก
แล้วก็ แป้งแก้กา อแต๋วแตกอ่ะโหหอแต๋วแตก คนญี่ปุ่นรู้จักหอแต๋วแตก
เด็กผู้ชายอายุ 15-16 วัยรุ่นถ่ายคลิปทำสีเจ๊แต๋วหน่อยด่าเจ๊แต๋วหน่อยด่าเจ๊แต๋วหน่อยอย่างนี้เลยนะ คือ
ไม่น่ะก็เมื่อก่อนพี่ค่อมไงเขาก็พี่ค่อมได้หน่อยตอนเนี้ยพี่ก็เจ๊แต๋วได้
ด่าเจ๊
เดี๋ยวก็ตาม
แต๋วด่าหน่อย
พี่ค่อมไป
คำว่าสับประโยคเนี่ยเจ๊แต๋วเองเนี่ยถ่ายได้ครึ่งเรื่องจึงรู้ว่ามันคืออะไร
ไม่รู้นะ
ไม่รู้นะ
เขาถามว่าไอ้โก้มันเป็นอะไรอ๋อพี่
มันคืออะไรวะไอ้สับประโยคเนี่ย
คือมันเป็นการ featuring กันระหว่างภาพยนตร์เรื่องธี่หยดกับสัปเหร่อก็กลายเป็นหอแต๋วแตกแกะแหกสับประโยชน์เพราะว่าเป็นหมู่บ้านสับประโยชน์
ไม่มีใครคิดไล่มีมังคนเดียวกี่ร้อยกี่พันล้าน
ขอแค่ทุกคน
2 ล้านกูก็ดีใจแล้ว
<laughs>
Mood and tone การสัมภาษณ์นี่คือสนุกมาก
ค่ะ
นี่ยังไม่ทันเข้าโรง อยากจะไปดูในโรงภาพยนตร์เลยนะคะ
ถูก ใช่
14 มีนาคมนี้
ถึงเขาจะคาดหวังแค่ 2 ล้าน แต่เชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะทะลุ100 ล้านพี่ฝน
โอ้โห จริงๆ เพราะว่าคนก็อยากจะดูแบบว่าฉากต่างๆนานา แหกสับประโยชน์นี่อะไรยังไง แล้วมาควบรวมกันได้ยังไง
ใช่
แล้วแฮชแท็กสุขุมวิท 11 เนี่ยจะไปอยู่ในส่วนไหนของหนังต้องไปดูนะคะ
ถูกต้อง บอกเลยว่านักแสดงเนี่ยไม่ใช่มีแค่นี้นะ จริง ๆ มีหลายคนนะ น้องตุ้มก็มา
ค่ะ ใช่เมื่อวาน
ตุ้มปริญญา
พี่ฝนเห็นอยู่ในสตอรี่ของลูกบอส
แต่ว่าจะมาบทบาทไหนจะแอคชั่นสับศอกอะไรขนาดไหน
ค่ะ
ต้องรอติดตามแน่
ทำถึงมากทำถึงมากต้องรอดูนะคะ
ค่ะ
คราวนี้จากพี่กระเทยทั้งหลายก็มาที่คุณแม่กันบ้าง
คุณแม่เหมือนกันพิธีกรเซเลบแห่งรายการตกมันบันเทิงของเรานะคะดร.บุ๋มปนัดดาค่ะเมื่อวานนี้นะคะไปร่วมเสวนานะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงนะคะรับรางวัลบุคคลหรือองค์กรที่ทำคุณประโยชน์เพื่อผู้หญิงนะคะในโปรเจกต์
ค่ะ
UNFPA นะคะไทยแลนด์
ค่ะ
กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยค่ะ
ซึ่งในงานนะคะนอกจากแม่บุ๋มเองนะคะก็มีตัวแม่สายแดนซ์อย่างพี่ตินาด้วยคริสติน่าอากีล่านะคะแล้วก็พี่ลูกเกดนะคะแม่ปุ้ยปิยพรมารับรางวัลนี้ด้วยนะคะแน่นอนค่ะเจอกับแม่บุ๋มเนี่ยจะไม่พูดถึงวันพี่กระเทยผ่านศึกแฮชแท็กสุขุมวิท 11เนี่ยก็ไม่ได้นะลูกบอสนะ
ไม่ถามเรื่องนี้ไม่ได้เพราะแม่บุ๋มเนี่ยคลุกคลีแล้วก็ทำงานกับพี่กระเทยมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
แม่บุ๋มบอกว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงนะแต่ กระเทยไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกและที่สำคัญเนี่ยก็คือออกปากชื่นชมในความสามัคคีการส่งเสริมแล้วก็การดูแลกันและกันด้วย
ใช่ ค่ะซึ่งแม่ก็บอกเลยนะคะว่าจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยก็มองว่าไม่น่าจะเกิดปัญหาความ ขัดแย้งนะคะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะว่าทางฝั่งนั้นเนี่ยก็คงจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้กับลูกๆที่อยู่ต่างแดนว่าจะไม่ควรทำแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะใช่แต่ว่าพี่ฝนคือเจอแม่บุ๋มเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
อดไม่ได้จริงๆที่จะถามเรื่องนี้
<laughs> แม่บุ๋มลงรูปใช่ไหมใช่ไหมประเด็นนี้ใช่ไหม
คือ เมื่อวาน คือก่อนหน้านี้นะคือแม่บุ๋มเขาลงรูปไง ลงรูปน้องอเล็กซ์
ค่ะ
กับพี่ก๊อตอาทิตย์ใช่
คุณพ่อ ภาพเนี้ย
นี่ คือมันอดถามไม่ได้จริงๆนะคะเพราะในฐานะ เราเนี่ยก็คือต้องมองเหมือนกัน
สารภาพมาว่าใครซูมบ้าง <laughs> ลูกบอสสารภาพมาดีๆ
คือ ยอมรับข่าวว่าซูมทั้งภาพ ไม่ได้ซูมเฉพาะจุดนะคะซูมทั้งภาพ
ซูมทั้งภาพ
ดูหมดเลยทั้งแขนทั้งหมอนทั้งน้องอเล็กซ์ดูหมดเลย
แต่แม่บุ๋มบอกว่าเอ๊ะเหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยจะโฟกัสผิดจุดนะคือแม่บุ๋มลงเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้ดูความเหมือนระหว่างคุณพ่อคุณลูกเขานอนท่าเดียวกันเลยอะไรแบบนี้
อยากรู้แม่บุ๋มไม่คิดอย่างนั้นจริงใช่ไหมอ่ะเพราะว่ารูปที่แม่ลงปกติใน IG นะคะ คนคอมเมนต์กดไลค์เนี่ยประมาณแบบหลักร้อยหลักพัน
อันเนี้ย
แต่นี่คือ
บอกเลย
40,000พี่ฝน
หลักหมื่นนะคะ นี่
ไม่รู้เขาดูอะไรกันนะพี่ฝนนะ
นั่นนะสิ แล้วก็นอกจากน้องลูกบอสจะซูมแล้ว
ค่ะ
ลูกบอสก็คอมเมนต์ด้วยใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันตราตรึง
วันตาถึง
รู้สึกว่าอุ๊ยความเหมือนของคุณพ่อคุณลูกอย่างนี้ใช่ไหมมันดูน่ารัก
ค่ะ ลูกบอสคอมเมนต์ว่าอะไร
แม่
อ๋อ แม่คำเดียวสั้นๆเลย
<laughs> แค่คำเดียวเลย
อ๋อนี่ก็มีแบบคนบันเทิงหลายคนนะคะ มาคอมเมนต์อย่างปุ้มปุ้ย
ค่ะพันธิพา
ปุ้มปุ้ยพานิพาเนี่ยเขาก็มาคอมเมนต์ว่า งูค่ะแม่
อันนี้คือสงสัยมากปุ้มปุ้ยขาคือในรูปเนี้ยไม่มีรูปสัตว์เลยนะคะ
เอ๊ะ
ทำไมถึงมีการคอมเมนต์ว่างู
หรือว่าพี่ฝนนะดูไม่ละเอียดเพราะพี่ฝนก็ไม่เห็นงูเหมือนกันทีเนี้ยต้องกลับไปซูมแล้วล่ะอาจจะอยู่หลังโซฟาก็ได้นะคะ
พี่ฝนกลับไปซูมจริงเหรอ
<laughs> ก็อยากรู้ไงก็ที่ปุ้มปุ้ยเขาลงอะว่างูค่ะแม่เนี่ยมันงูอยู่ตรงไหน
คือ ปุ้มปุ้ยคงจะเห็นอะไรบางอย่างที่เราไม่เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลูกบอลไม่เห็นแน่นะ
ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆไปฟังเสียงแม่บุ๋มพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
<laughs> เสียงสูงเชียร์ <laughs> ค่ะ
ไทยเรารักสงบค่ะ แต่ถึงรบเราไม่ขลาดค่ะ แม่เชื่อพลังโซเชียลประเทศไทยมากเลยอะแล้วอะไรจะร่วมมือร่วมใจกันได้เร็วขนาดนั้นก็ไม่รู้อะก็แต่ขอให้จำภาพนี้ไว้นะลูก ภาพความสวยงามของความเป็นผู้หญิงของหนูในใจของพวกหนู แล้วก็ความน่ารักที่ดูแลกันและกันอย่างเงี้ยให้มันคงอยู่แบบเนี้ยไปเยอะๆความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแม่เชื่อว่าเขาคงเห็นแหละว่าสาเหตุมาจากอะไร ถ้าเขาฟังนะคะถ้าเขาเปิดใจฟังจริง ๆ ว่ามาจากกลุ่มไหนหาเรื่องกลุ่มไหน แต่กลุ่มไหนก็คือบังเอิญมันอยู่ในถิ่นเขาอะถ้าเกิดบังเอิญมีเทยไทยเราไปหาเรื่องในฟิลิปปินส์แล้วทำท่าแบบอะไรอย่างนั้น เราก็ไม่เหลือเหมือนกัน เป็นบทเรียนว่าการที่มีชาวต่างชาติมาทำงานหรือมาเที่ยวประเทศไทยโดยใช้วีซ่าท่องเที่ยวแล้วมาแอบทำอะไรอย่างเงี้ยจะมีความผิดหรืออะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันถ่ายหลายรูปมากเพื่อให้เห็นว่าพ่อลูกอะ ยกขาเหมือนกันนึกภาพออกใช่ไหมทีนี้ขาซ้ายยกขึ้นขาขวาเอนลงเอียงทำไมมันต้องเหมือนขนาดเนี้ย ด้วยความหมั่นไส้หมั่นไส้ผัวมากกว่า และหมั่นไส้ลูกว่าฉันท้องมาตั้ง9 เดือน แต่เธอจำเป็นต้องเหมือนพ่อขนาดนี้ไหมก็เลยให้ดูขาสองคนไม่ได้ให้ดูขา เขาก็ ภาคภูมิใจของเขาอยู่นะคะแต่เขาน่าจะยังไม่เห็นข่าวอะไร นะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่เขาอยากจะแค่บอกว่าคนมีกล้ามไม่ได้ว่าจะต้องเล็กเสมอไป เขาก็ขอแก้ข่าวตรงนี้ปุ้ยเนาะปุ้มปุ้ยเนาะมาก่อนเลย ปกตินางก็ไม่ค่อยเม้นอะไรนางงานยุ่งแต่เม้นนี่นางมาก่อนเลยนะคะแล้วก็บอกว่างูแม่งูเราก็งูไหนวะ เราไม่ได้ถ่ายงูอะไรนี่หว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นทุกคนก็มาเอาแล้วประเด็นก็เปลี่ยนเลยจ้า เป็นเรื่องราวในบ้านฮาๆดีกว่าค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้แบบซีเรียสมากนัก เพราะว่าปกติเขาก็แหมนักเพาะกายก็ใส่แบบบิกินี่ขึ้นเวทีประกวดอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ถ่ายแบบเมืองนอกมาอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้worry เรื่องนี้หรอกค่ะแต่เพียงแต่ ให้โฟกัสลูกดีกว่านะคะ
โฟกัสผิดจุดนะพวกเรา
ใช่แต่แม่บุ๋มบอกว่าลงครั้งหน้าเขาจะ save มากขึ้น
อ๋อ
เราก็จะ save เหมือนกัน save ภาพเอาไม่ใช่สิคือช่วยกัน save
เดี๋ยวจะฟ้องแม่บุ๋ม
เดี๋ยวให้ผมมาจัดตกมานะเดี๋ยวแม่เมาเอา
นี่ก็เป็นภาพความน่ารักที่แม่บุ๋มเขาลงไปนะคะคราวนี้ไปที่อีกหนึ่งครอบครัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันแล้วก็อลังสุดๆค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะคือ
นี่อยากให้ดูภาพนี้นึกว่างานแต่งคุณผู้ชมอลังสุดๆนะสำหรับคู่ของคุณกรณ์แล้วก็ศรีริต้า
ถูกต้องอันนี้คือเขาจัดงานครบรอบแต่งงาน4 ปีนะ
ค่ะ
นี่อันนี้คือเขาไม่ได้มีการขอแต่งงานกันใหม่หรือว่าจัดพิธีแต่งงานกันใหม่นะพี่ฝน
เหมือนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกรอบนึงเลยอ่ะแต่เป็นงานฉลองครบรอบ4
อืม
ปีเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะคือต้องบอกค่ะว่าสวยมากๆแล้วเมื่อวาน่นี้ศรีริต้าเขาออกงานนะก็ต้องไปถามถึงความหวานนี้กันหน่อยค่ะเจ้าตัวก็บอกนะนานๆทีแหละ4
นี
ปีครั้งเพราะเขาแต่งงาน29ไง
ค่ะ ใช่
4 ปีก็จะเวียนมาครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้พิเศษเพราะว่ามีน้องกวินลูกชายมาด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ซึ่งเขาบอกว่าตั้งใจออกจัดงานออกมาให้มันแบบว่าเล็กๆน่ารักน่ารักเชิญแขกมาร่วมงานเนี่ยแค่29คนถามว่าทำไมต้อง29เพราะว่าเขาแต่งงานเนี่ยก็คือวันที่29พอเราครบรอบก็คือครบรอบแต่งงานคือวันที่29เหมือนกันเชิญแขกก็เลยตั้งใจให้เป็นเลข
ค่ะ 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 อ๋อ
29นี่แหละปีนี้ก็พิเศษอย่างที่บอกไปมีน้องกวินใช่ไหมคะแล้วก็บรรยากาศก็คือน่ารักแบบว่าโมเมนต์มันถูกขอแต่งงานอีกรอบเลย
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วคู่เนี่ยเขาหวานมาตลอดนะหวานมาก่อนแต่งงานเนี่ยรวมๆแล้วก็คือ8
ใช่
ปีแล้วนะคะ
8 ปี
แล้วก็เขาเชื่อนะศรีริต้าเขาเชื่อว่าแต่ละคนแต่ละคู่เนี่ยเขาก็มีความหวานที่ไม่เหมือนกันเอางี้ไปถามเคล็ดลับความหวาน8
ค่ะ ค่ะ
ปีของริต้ากันหน่อยดีกว่านะคะว่าทำยังไงถึงหวานเสมอต้นเสมอปลายได้ขนาดนี้ค่ะ
เป็นบรรยากาศที่มีแต่เพื่อนที่เรารักจริงๆ ก็คือเป็นเพื่อนเจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าบ่าวนั่นแหละค่ะ มาเหมือนเราขอบคุณเขาที่มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราด้วย ก็นึกถึงภาพบรรยากาศแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราได้พบเขาอะค่ะการที่ได้พบพี่กรณ์นะคะก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตริต้ามากให้ ริต้ารู้สึกมันเติมเต็มริต้าให้ริต้าเป็นริต้าทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแม่ของลูกเป็นภรรยาของสามีเป็นบทบาทเป็นบริบทใหม่ที่เรามาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณที่เขาดูแลเราอย่างดีในทุกๆวันค่ะเป็น moment ของเราที่เราอยากจะเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อาจจะโตขึ้นเรื่อยๆในทุกวันนะคะเราก็อยากจะเก็บทุก moment นะให้มันมีค่าที่สุดคือริต้าว่ามันแบบมันมากขึ้นมันเหมือนเป็นคู่ชีวิตที่ปรึกษากันทุกเรื่องคุยกันทุกเรื่องเป็นกำลังใจให้กันเสมอแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเราก็จะจับมือไปด้วยกันแล้วก็ไม่ว่าเขาจะทำงานมีปัญหาอะไรเราก็จะคอย support เขาในทุกๆเรื่องค่ะ
ค่ะ
Collection for Meter 2024 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันอีกครั้งกับ Nine Entertain Night Live 20:30 นนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ